สวัสดีครับ สวัสดีคอฟุตบอลทุกคนทุกท่านนะครับ แล้วก็เพื่อนๆชาว TikTok ด้วยนะครับเลดการ์ดวันนี้อยู่กับบังอ้นชี้เป้าวันนี้เหมือนเช่นเคยครับสองคู่ฟุตบอลนะครับประจำกองกิจค่ำคืนนี้บังอ้นจะหยิบยกคู่ไหนมาฝากรับชมให้จบนะครับกดหัวใจให้ด้วยนะครับบันทึกรายการโปรดและกดติดตามเข้ามาด้วยแล้วกันนะครับวันนี้คู่ที่หนึ่งครับหยิบยกคู่ไบรตันครับกับการเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้มาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับต้องบอกเลยว่าไบรตันเนี่ยนะครับของฟาเบียนฮูเซเรอร์นะครับอาจจะมีนักเตะบาดเจ็บนะครับโซโลมอนมาร์นะครับผมนะที่ยังมีอาการบาดเจ็บอดัมเวสเตอร์นะครับนะที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่แต่ที่เหลือนะครับเกมรุกตัวหลักวันนี้ยังใช้งานเป็นเดนนี่เวเบกนะครับนะยานคูบ้ามินเต้นะครับคารุมิโตมะนะครับแมตต์โอไรลี่ที่ยังพร้อมใช้งานอยู่นะครับเพราะฉะนั้นขุมกำลังวันนี้ก็ไม่ได้แย่ครับ ส่วนซิตี้นะครับของเป๊ป กัวร์ดิโอลาเกมล่าสุดเพิ่งจะไปแพ้กับสเปอร์มานะครับสองประตูต่อศูนย์นะครับก็พลิกนะครับก็เกินคาดครับนะว่าสเปอร์จะทำได้ดีกับเกมเจอซิตี้นะครับส่วนความพร้อมวันนี้นะครับขาดแค่มาเตโอโควาซิชนะครับรายเดียวที่มีอาการบาดเจ็บที่เหลือนะครับขุมกำลังตัวหลักนะครับยังเป็นผู้เล่นเซตเดิมนะครับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์โอมามามุดรายานเชกีออสการ์บ๊อบนะครับน่าจะให้โอกาสออสการ์บ๊อบเหมือนเดิมนะครับและก็รวมไปถึงทิชนี่ไรเดอร์นะครับโรดิโกเอร์นันเดสครับที่พร้อมใช้งานนะครับส่วนเกมรับแผงหลังยังมี ริโก้ลุยส์ครับจอห์นสโตนรูเบนดิอาสนะทานอาเก้ที่เป็นขุมกำลังตัวหลักเพราะฉะนั้นเกมรับวันนี้ผมว่าซิตี้นะครับน่าจะมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นแล้วนะครับวันนี้น่าจะรับได้ดีนะครับและก็วันนี้ต้องมาหวังพึ่งเกมรุกนะครับอย่างเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับกับโอมามุดนะครับให้มีประตูเกิดขึ้นให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ใบแดงใบหนึ่งครับวันนี้มองไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับวันนี้มองซิตี้จะเบียดชนะไบรตันได้นะครับส่วนคู่ที่สองครับเป็นคู่ระหว่างหงแดงลิเวอร์พูลครับวันนี้ในถิ่นแอนฟิลด์จะเปิดแอนฟิลด์รับการไปเยือนทางด้านของอาร์เซนอลนะครับลิเวอร์พูลของอาร์เนอร์นะครับไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บเลยนะครับขุมกำลังตัวหลัก Perfect Team ครับมีความพร้อมที่ดีนะครับ Full Team นะครับอูโก้อิกิติเก้นะครับโคดี้กักโปฟอรินเวียนโมเมซาร่าแมกกาลิเตอร์โอ้โหนะครับครบถ้วนครับสมบูรณ์จริงๆสำหรับลิเวอร์พูลไม่มีข้อติ ส่วนอาร์เซนอลนะครับวันนี้มาในฐานะทีมเยือนนะครับรองแชมป์เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับของมิเกลอาร์เตต้านะครับก็ขาดบูกาโยซาก้ากับไคฮาแวร์ตที่มีอาการบาดเจ็บนะครับก็ถือว่าส่งผลชัดเจนครับนะสำหรับบูกาโยซาก้าที่ขาดหายไปนะครับวันนี้ก็หวังพึ่งเป็นวิกเตอร์โยเคเรสกับเบียมาติเนลลี่นะครับแล้วก็บีเอเซ่นะครับผู้เล่นที่เสริมเข้ามานะครับรวมไปถึงมาดูเอเก้ด้วยนะครับวันนี้ค่อนข้างน่าสนใจสำหรับอาร์เซนอลแต่ถ้ามองความได้เปรียบวันนี้ในบ้านของลิเวอร์พูลนะครับที่ถิ่นแอนฟิลด์นี้ยกให้ลิเวอร์พูลดูดีกว่านะครับและก็อาร์เซนอลก็มีแนวรุกที่ดีเพราะฉะนั้นคู่นี้นะครับใบแดงใบสองนะครับขึ้นสวรรค์อย่างเดียวนะครับคู่นี้มีประตูเกิดขึ้นเยอะแน่นอนครับก็ฝากไว้ด้วยในการสำหรับสองคู่ฟุตบอลนะครับใครอยากได้อะไรเพิ่มเติมนะครับไปที่หน้าช่องนะครับแล้วมาเจอกับบังอ้นได้ในครอบครัววันนี้บังอ้นขอตัวลาไปก่อนขอให้โชคดีสวัสดีครับ